มาถูกตัวท่านเลย
พี่ตีไม่มีบัตร
ท่าน
เอาไป
กราบครับกราบครับ
อย่าให้หลวงปู่สะดุดเด้อให้หลวงปู่เดินสบายสบายเด้อให้เราพนมมือ
กราบเฉยๆนะครับไม่ต้องยื่นมือมานะครับกราบเฉย
นั่งเฉยๆครับนั่งกราบนั่งเฉยๆครับอย่า ไปครับ
ให้หลวงปู่เดินสบายเด้อเดี๋ยวปู่ล้มเดี๋ยวปู่ล้ม
ถวายเลยถวายพระทองคำครับปู่
เดี๋ยวมีลูกศิษย์ลูกหารับให้
ใส่นี่เลยนะ แกใส่มาได้เลย
ยื่นในพานนะครับ
อย่าต้องบอกบนพื้นนะครับอย่า
สาธุ
ถาม
พี่รีบเดินออกมาเลยครับ รีบเดินออกมาจากทางปู่ครับเดินออกมาอีกครับผมเดินออกมาเลยครับ
อธิษฐานเลย
อธิษฐานเอาครับอธิษฐานเอาเลยครับ
กันยาเดือนกันยานะ
เดิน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 
เดินไป
วางเลยครับวางเลยครับ วางเลยครับ วางเลยครับ
วางบนพานนะครับปลอดใจสิ่งของนะครับวางบนพานเดี๋ยวถวายปู่เลยครับ เพราะว่าปู่จะยื่นรับทีละท่านไม่ได้นะครับต้องวางในพานนะครับ
วางเลยครับ เอาของเข้าไปครับยายอย่าเข้าไป อย่าครับผม
เข้าไปครับ
เดี๋ยวขอนี่ขอ